เมืองสะเรนสรอกแสร ปีเอาปีแม่ ประจูแสร นังกระบาย เมืองสะเรนกี่เฮาถ้าเมืองตำไร ต่างชาติหลั่งไหล หมดเที่ยวเมืองสะเรน เมียนกันตรึมโบราณสลีกสัมปวดจองกระเบนประเพณีสะเรนเยิง เมืองสะเรนสรอกแสร ปีเอาปีแม่กี่สร้างชะมอ ออยเมื่อ พระยาสุรินทร์ละใบ ละบือลือเลืองคือพ่อหลักเมืองจะมอตามไร เมียนจะมอละใบละบือต่อดอลมอจอนอแผ่นใด กี่จับตำไร ถวายบ้าน
ค่ะ แน่นอนว่าเมื่อชาวจังหวัดสุรินทร์ไปทำงานหรือไปเรียนต่อ ก็มักจะเจอกับคำถามเหล่านี้ ที่บ้านเธอเลี้ยงช้างไหม เธอขี่ช้างไปโรงเรียนหรือเปล่า ซึ่งคำถามเหล่านี้แหละค่ะ เราจึงนำมาตั้งเป็นประเด็นคำถามที่ว่าทำไมจังหวัดสุรินทร์ถึงมีช้างเยอะ
ในประเทศไทยได้มีการขุดค้นพบซากช้างฟอสซิลดึกดำบรรพ์ สิบ สกุล จากทั้งสิ้น สี่สิบสอง สกุลทั่วโลก บริเวณสองฟากฝั่งแม่น้ำลำตะคอง ซึ่งเป็นลำน้ำสำคัญของแม่น้ำมูล ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ในสมัยอดีตนั้น ช้างมีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเดินทาง การใช้แรงงาน และยังมีความสำคัญในการปกป้องประเทศ สู้คู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระมหากษัตริย์ ช้างทรงคู่บารมีของพระมหากษัตริย์นั้น จำเป็นต้องมีลักษณะดีตรงตามตำราคชลักษณ์ ซึ่งตำรานี้เป็นตำราที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ของประเทศอินเดีย ช้างหลักๆในตำรานี้มีด้วยกันอยู่สี่สกุล ได้แก่ อิศวรพงศ์ พรหมพงศ์ วิษณุพงศ์ และอัคนีพงศ์ หัวเมืองต่างๆที่ขึ้นตรงต่อกรุงศรี จะส่งช้างที่มีลักษณะดีเหล่านี้ มาเป็นเครื่องราชบรรณาการแก่พระมหากษัตริย์ ชาวกุยเป็นชนชาติพันธุ์ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณอีสานตอนล่าง เป็นชนชาติพันธุ์ที่มีความชำนาญในการโพนช้างในสมัยพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยา ช้างเผือกเขตกรุง ได้หนีออกจากกรุงศรีอยุธยา ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จึงโปรดเกล้าให้ขุนนางสองพี่น้องและไพร่พลออกติดตามกลับมา เชียงปุมและหัวหน้าหมู่บ้านชาวส่วยต่างๆ ได้ช่วยกัน ออกติดตาม และ ส่งช้างเผือก กลับคืนสู่กรุงศรีอยุธยา พระเจ้าเอกทัตจึงโปรดเกล้าแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ให้แก่เชียงปุมเป็นหลวงสุรินทร์ภักดี รวมถึงหัวหน้าหมู่บ้านอื่นๆอีกด้วย แต่ในปัจจุบันได้เกิดวิกฤตการณ์ช้างเร่ร่อนตามตัวเมืองเพื่อหารายได้ประทังชีวิต จากสถานการณ์นี้เอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในสมัยรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระเสาวนี แสดงความห่วงใยต่อสวัสดิภาพช้างไทยในปัจจุบัน จึงโปรดเกล้าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาควบคุมดูแล และยกระดับคุณภาพชีวิตของช้างไทยให้ดีขึ้น จึงนำไปสู่โครงการคชอาณาจักรที่บ้านตากลาง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับ
จากการที่เราไปศึกษาค้นคว้าข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ต หนังสือ และสัมภาษณ์ผู้รู้ เราได้จัดทำนวัตกรรมที่มีชื่อว่า ใบบัวนำทัวร์หมู่บ้านช้าง จากนวัตกรรมนี้มีผู้เข้าชม หนึ่งพัน วิว และมีคนแสดงความคิดเห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เคยไปเที่ยวหมู่บ้านช้างมาแล้ว อยากไปเที่ยวหมู่บ้านช้างจัง นวัตกรรมนี้เราสร้างขึ้นเพื่อให้คนเข้ามาชมหมู่บ้านช้างของชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทางคณะผู้จัดทำขอขอบคุณครับ อย่าลืมมาเที่ยวหมู่บ้านช้างด้วยกันนะคร
อย่าลืมมาเที่ยวหมู่บ้านช้างด้วยกันนะคะ
ั บ